การสมัครสววันสุดท้ายก็ไม่คึกคักอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะมีผู้สมัครรวม สี่ วันกว่า สามหมื่นสี่พัน คน ซึ่งต่ำกว่าเป้าที่วางเอาไว้ว่าน่าจะถึงแสนคน ส่วนบางจังหวัดมีข้อสังเกตที่พบคนไปสมัครสวเป็นจำนวนมาก แต่ว่ากกต.ก็ยังไม่พบหลักฐานที่จะมีกลุ่มคนในการจัดตั้งเพื่อล็อกโหวตค่ะ การสมัครสวในจังหวัดพัทลุงพบว่ากลุ่ม สิบสี่ หรือว่ากลุ่มสตรี และกลุ่ม ห้า หรือว่ากลุ่มทำนาทำไร่ มีผู้สนใจเป็นอันดับต้นๆค่ะก่อนหน้านี้ภาคประชาสังคมตั้งข้อสังเกตว่ากรณีมีผู้รับใบสมัครสวจำนวนมากอาจจะเป็นการจัดตั้งเพื่อล็อกผลโหวตสวในระดับจังหวัดเพื่อให้ได้คนของกลุ่มการเมืองระดับชาติเข้าไปหรือไม่ซึ่งผอ.กกต.จังหวัดพัทลุงกล่าวว่าได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติมและเบื้องต้นยังไม่พบการกระทำความผิดส่วนกรณีที่มีผู้มารับใบสมัครสวเป็นจำนวนมากนั้นคาดว่าเป็นเพราะประชาสัมพันธ์ดีและประชาชนสนใจการเมืองมากขึ้นค่ะ
จังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดที่ประชาชนส่วนใหญ่สนใจการเมืองนะเรามีพื้นฐานของประชาชนที่สนใจการเมืองมาตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นนี่ การประชาสัมพันธ์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบนะก็เลยไปขอใบสมัครกันเยอะเกือบเกือบพันคนนะ